สวัสดีทักทายคอบอลทุกทุกท่านนะครับกับผมจ๊อช ฟันธงนะครับและสำหรับฟุตบอลในสามคู่วันนี้นะครับเช่นเดิมนะครับผมก็จะคัดฟุตบอลที่น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ครับจะมีฟุตบอลกระชับมิตรอยู่สองคู่จะเป็นคิวของโปรแกรมในกิรินครับซึ่งรายการนี้เนี่ยจะมีอยู่สี่ทีมนะครับก็จะมีเปรูมีเอลซัลวาดอร์มีเกาหลีใต้และก็เจ้าภาพอย่างญี่ปุ่นร่วมลงแข่งในรายการนี้นะครับโดยจะใช้โปรแกรม FIFA Day เนี่ยเป็นโปรแกรมในการแข่งขันนะครับซึ่งนี้ครับก็จะเป็นคิวของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับจะเจอกับทีมชาติเอลซัลวาดอร์นะนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่กระชับมิตรก็จะเป็นคู่ของทีมชาติอาร์เจนติน่าจะเจอกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับศึกยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกในรอบรองชนะเลิศนะครับสเปนนะวันนี้จะเจอกับอิตาลีทั้งหมดทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับผมก็มีบอลเต็งอยู่หนึ่งตัวนะครับเนื่องจากเมื่อวานก็ฟุตบอลค่อนข้างจะน้อยผมก็เลยหยิบยกบอลเต็งมาจัดกันแบบเน้นเพียงแค่ตัวเดียวนะนะครับเมื่อวานครับบอลเต็งผมเลือกไปที่คู่ของศึกยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกในรอบรองชนะเลิศนะครับก็จะเป็นคู่ของเนเธอร์แลนด์กับโครเอเชียนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยผมเลือกรองโครเอเชียไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับจบเก้าสิบนาทีคู่นี้เสมอกันไปสองประตูสองซึ่งจากบินบอลเต็งนะครับผมเลือกรองโครเอเชียไปก็คู่นี้กินเต็มไปนะนะครับแต่ว่าคู่นี้ครับช่วงต่อเวลาพิเศษนะกลับกลายว่าเป็นโครเอเชียทีมเยือนทำผลงานได้ดีกว่าแล้วก็เป็นโครเอเชียเอาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูสองทำให้โครเอเชียครับเข้าไปชิงในรายการยูฟ่าลีกไปยืนรอระหว่างคู่สเปนกับอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยก็ยินดีกับสมาชิก วี วี ไอ พี ทุกท่านที่ได้ตามบินบอลเต็งตัวนี้ด้วยนะครับและแน่นอนนะครับถ้าท่านใดที่ต้องการรับทัศนะตัวทีเด็ด วี วี ไอ พี นะครับก็อย่าลืมนะแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะครับที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี่เลยที่ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติแต่ว่าเป็นในรายการของเกรินครับซึ่งเป็นเจ้าภาพญี่ปุ่นเนี่ยเป็นฝ่ายจัดนะนะครับซึ่งคู่นี้ครับก็จะเป็นคิวของเดือนอาทิตย์ไทยทีมชาติญี่ปุ่นนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอลซัลวาดอร์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโตโยต้าสเตเดียมจะเตะกันในเวลา ห้าโมงสิบนาทีนะครับ เรามาดูสถิติ Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับคู่นี้ครับเคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งก็เมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นเกมกระชับมิตรนะครับเป็นทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะเอาชนะเอลซัลวาดอร์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับญี่ปุ่นครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ญี่ปุ่นนะครับแพ้ให้กับทีมชาติโคลอมเบียไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของญี่ปุ่นในรอบห้าเกมญี่ปุ่นพาน้ำเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งเอลซัลวาดอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดในรอบห้าเกมครับเอลซัลวาดอร์ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สี่เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เอลซัลวาดอร์นะครับแพ้กับสหรัฐอเมริกาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ ผลประกอบการของเอลซัลวาดอร์นับเพียงแค่ สี่ เกม เอลซัลวาดอร์พาทำเงินไปที่ สอง เกม พาลุ้นไป สอง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับเริ่มจากเจ้าบ้านอย่างทีมชาติญี่ปุ่นภายใต้การคุมทีมของฮาจิเมะโมริยาสุ วันนี้ครับญี่ปุ่นคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีโคอิตาคุระจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นฮิเดมาสะโมริตะจะเล่นคู่กับวาตารุเอนโดนะครับโดยที่สามลุกวันนี้คาดว่าจะเป็นจุนยะอิโตะไดชิคามาดะแนวลุกตัวเก่งจากแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ตัวริมเส้นตัวจี๊ดอย่างคาโอรุมิโตมะริมเส้นจากไบตันนาปาวันนี้ก็จะวางเคียวโงะฟูรุฮาชิจะลงล่าตักข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งเอลซัลวาดอร์ภายใต้การคุมทีมของฮูโกเปเรสนะครับคาดว่าวันนี้เอลซัลวาดอร์จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็จะมีโรเบโตโดมิงเกสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นไบอันรานาเบเดจะคุมจังหวะในแดนกลางนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นฮวนอากัวต้าจะเล่นหน้าคู่กับคริสเตียนกิลนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้นะครับราคาจะเปิดมาที่ญี่ปุ่นต่อที่ราคาลูกครึ่งบางสำนักก็เป็นญี่ปุ่นต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะครับแต่ว่าหลายๆสำนักราคาไหลไปตรงกันนะตอนนี้เหมือนว่าไหลไปที่ญี่ปุ่นต่อที่สองลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาไหลไปที่ญี่ปุ่นต่อที่ราคาสองลูกถ้าเราไปต่อฝั่งญี่ปุ่นราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ถ้าเราไปลองฝั่งเอลซัลวาดอร์นะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมผมมองว่าไม่ต่างกันนะนะครับญี่ปุ่นช่วงหลังก็ตั้งแต่เสร็จสิ้นศึกบอลโลกเนี่ยก็ผลงานยังไม่ค่อยจะดูดีสักเท่าไหร่นะมีเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับส่วนฝั่งเอลซัลวาดอร์นะแน่นอนครับไม่ว่าจะเจอทีมระดับไหนเอลซัลวาดอร์นี่ก็เรียกได้ว่าแพ้ไปหมดเลยนะนะครับ บวกกับห้าเกมหลังสุดของเอลซัลวาดอร์เนี่ยยิงประตูใส่คู่แข่งได้เพียงแค่สองลูกแล้วก็เสียประตูทุกนัดเลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าเกมรับของเอลซัลวาดอร์ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับซึ่งถ้าเรามาเทียบจากศักยภาพของตัวผู้เล่นเทียบกับตัวตัวปอนต่อปอนนะผมมองว่านักเตะญี่ปุ่นนะครับยังคงดูเหนือกว่าฝั่งทีมเยือนอย่างเอลซัลวาดอร์นะฉะนั้นครับจากภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับฟอร์มก็เล่นไม่ต่างกันนะแต่ผมมองว่าวันนี้เอลซัลวาดอร์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเตะที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมมองว่าความได้เปรียบจะอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างญี่ปุ่นที่คุ้นเคยสภาพอากาศคุ้นเคยสภาพสนามบวกกับเกมนี้ครับญี่ปุ่นได้เล่นในบ้านบรรยากาศเสียงแฟนบอลเสียงเชียร์เนี่ยหนุนหลังญี่ปุ่นเต็มที่นะครับซึ่งจากราคาไหลด้วยนะครับญี่ปุ่นต่อที่ราคาลูกลูกครึ่งในช่วงแรกนะนะครับหรือว่าบางสำนักก็เป็นญี่ปุ่นต่อที่ราคาลูกครึ่งนะตอนนี้ราคาไหลแรงไปอย่างมากไหลไปญี่ปุ่นต่อที่ราคาสองลูกผมมองว่าด้วยองค์ประกอบรวมต่างๆวันนี้ญี่ปุ่นน่าสนใจฉะนั้นคนนี้ส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติญี่ปุ่น คาดว่าวันนี้ยืนพื้นอย่างน้อยๆสองเม็ดญี่ปุ่นผมว่ามีนะครับถ้าเราเชียร์ญี่ปุ่นในวันนี้ก็จะมีลุ้นอยู่สองอย่างนะไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจียฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างฟ้าขาวอาร์เจนติน่าจะเจอกับแดนจิงโจ้ออสเตรเลียนะครับซึ่งคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเวกเกอร์สเตเดียมนะครับจะเตะกันที่สนามกลางที่เมืองปักกิ่งประเทศจีนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับเรามาดู Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head ก็เคยเจอกันอยู่สามครั้งนะครับแล้วก็เป็นอาร์เจนตินาเอาชนะออสเตรเลียได้ด้วยทั้งสามครั้งเลยนะนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอาร์เจนตินาเก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้อาร์เจนตินาไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อาร์เจนตินาเอาชนะคูราเซาไปได้ด้วยสกอร์เจ็ดประตูศูนย์ผลประกอบการของอาร์เจนตินาในรอบห้าเกมอาร์เจนตินาพาทำเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งออสเตรเลียฟอร์มห้านัดหลังสุดออสเตรเลียชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ออสเตรเลียแพ้กับเอกวาดอร์ไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของออสเตรเลียในรอบห้าเกมออสเตรเลียพาทำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับเริ่มจากอาร์เจนตินาภายใต้การคุมทีมของลีโอเนล สกาโลนีวันนี้ครับอาร์เจนตินาคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีนิโคลัสโอตาเมนดี้จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้คาดว่าจะใช้โรดริโกเดปอลเอนโซเฟร์นันเดสและก็อเล็กซิสแม็กอาลิเตอร์นะครับโดยที่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นลีโอเนลเมสซี่โจนี่ซิเมโอเน่แล้วก็อาริอันโดกานาโชนะครับส่วนฝั่งออสเตรเลียภายใต้การคุมทีมของเกฮัมอาโนนะครับออสเตรเลียวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับก็จะมีแฮร์รี่ชุตต้าจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้คาดว่าจะเป็นไรลี่แม็กกรีคอนเนอร์แม็กกราฟแล้วก็ไอดินฮุสติสนะครับโดยที่สามในโลกวันนี้คาดว่าจะใช้เจมี่แม็กลาเรนแมทธิวเรกกี้แล้วก็แบนดอนบอเลโลนะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับดูเหมือนว่าบางสำนักก็จะเปิดมาที่อาร์เจนต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองบางสำนักก็เป็นอาร์เจนต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับแต่ว่าหลายๆสำนักราคาเหมือนจะไหลไปที่อาร์เจนต่อที่ราคาสองลูกนะครับราคาหน้าตอนนี้ราคาไหลไปที่อาร์เจนตินาต่อที่ราคาสองลูกถ้าเราไปต่อฝั่งอาร์เจนราคาน้ำจะที่ สองจุดศูนย์ห้า ถ้าเราไปลองฝั่งออสเตรเลียราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานที่ผ่านมานะก็ต้องยอมรับเลยว่าผลงานของทั้งสองทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่อาร์เจนตินาครับฟอร์มดีจะจัดนะห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าออสเตรเลียก็มีเกมชนะบ้างจากห้าเกมหลังสุดซึ่งออสเตรเลียนะชนะได้สามเกมจากห้าเกมหลังสุดนะครับบวกกับในช่วงห้าเกมหลังสุดเนี่ยออสเตรเลียนะฮะสามารถทำเงินได้ถึงสี่เกมเลยทีเดียวแต่ว่า Head to Head นะครับก็จะเป็นอาร์เจนตินาเก็บชัยชนะเหนือออสเตรเลียได้ทั้งสามเกมรวดที่เจอกันนั้นนะครับแล้วก็ถ้ามองถึงขุมกำลังของทั้งสองทีมก็ต้องยอมรับเลยว่าขุมกำลังของทั้งสองทีมค่อนข้างจะแตกต่างกันนะนะครับอาร์เจนตินาอุดมไปด้วยผู้เล่นที่ระดับท็อปของลีกยุโรปแล้วก็หลายๆคนนะครับมีดีกรีแชมป์โลกติดมือมาทั้งหมดเลยนะครับซึ่งวันนี้ครับอาร์เจนก็อาจจะมีทดลองตัวผู้เล่นบางคนอย่างเช่นอเลโดกานาโชนี้คาดว่าน่าจะได้โอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงนะนะครับส่วนฝั่งออสเตรเลียก็หลายๆคนก็มีชื่อเป็นผู้เล่นระดับท็อปที่เล่นในลีกยุโรปนะอย่างเช่นแฮร์รี่ชูต้าที่เล่นกับเลสเตอร์ซิตี้ แต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนักเตะทั้งสองทีมถ้าเทียบแบบตัวตัวปอนต่อปอนนะครับทั้งสองทีมแตกต่างกันเยอะเหลือเกินนะนะครับแต่ว่าเกมนี้ครับอย่างที่บอกเตะกันที่สนามกลางที่ประเทศจีนในแง่ของเรื่องสนามแล้วก็สภาพอากาศเนี่ยผมมองว่าทั้งสองทีมไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะนะครับแต่อย่างที่บอกครับนาทีนี้ทัพฟ้าขาวอย่างอาร์เจนตินาฟอร์มค่อนข้างจะโหดและก็ขุมกำลังเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวเลยนะนะครับฉะนั้นจากราคาสองลูกที่เปิดมาวันนี้นะส่วนตัวผมมองว่าวันนี้อาร์เจนตินาอันดับแรกชนะแน่นอนอันดับที่สองผมมองว่าสองเม็ดอาร์เจนตินาผมว่ามีในเกมวันนี้นะนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกทีมทำกำไรจากราคาสองลูกที่เปิดมาคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อาร์เจนตินาคาดว่ายืนพื้นอาร์เจนตินาสองเม็ดมีนะและแน่นอนนะครับผมเลือกเชียร์อาร์เจนตินาขอไปละลุ้นเม็ดที่สามไปลุ้นกันว่าเม็ดที่สามของอาร์เจนตินาจะมาเมื่อไหร่เพียงเท่านั้นเองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับศึกยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่นะก็จะเป็นคู่ระหว่างกระทิงดุทีมชาติสเปนจะรอเจอกับอัสซูรีอิตาลีนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเดอะโกรสเวเต้เป็นสนามกลางที่ประเทศฮอลแลนด์นะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ สเปนครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอสองแล้วก็เป็นฝั่งอิตาลีนะเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นอิตาลีแพ้กับสเปนไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสเปนครับเก็บชัยชนะไปหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่สเปนนะแพ้กับสกอตแลนด์ไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของสเปนในรอบห้าเกมสเปนพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งอิตาลีฟอร์มห้านัดหลังสุดอิตาลีชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่อิตาลีเอาชนะมอลตาไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของอิตาลีในรอบห้าเกมนะครับอิตาลีพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งทีมชาติสเปนภายใต้การคุมทีมของลุยส์เดลาฟอนเต้นะครับซึ่งวันนี้ครับสเปนคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีอเมริกลาป็อกจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นมาตินซูบิเมนดี้จะเล่นคู่กับโรดี้นะครับโดยที่สามรุกวันนี้คาดว่าจะใช้มาโกเซนซิโยดานี่ออนโมแล้วก็กาบี้นะครับหน้าเป้าก็จะวางอันวาโลโมโรต้าจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งอิตาลีภายใต้การคุมทีมของโรเบโตมันชินีนะครับอิตาลีคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีเลโอนาร์โด โบนุชชีจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้คาดว่าจะเป็นนิโคโลเบเรล่าจอร์จินโยแล้วก็มาโกโวลตินะครับโดยที่สามนรกวันนี้คาดว่าจะใช้ลอเรนโซเปเยกินีมาเตโอเลเตกีแล้วก็เฟเดริโกคิเอซ่านะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะก็เปิดมาที่สเปนต่อที่ราคาปอปอนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่สเปนต่อที่ราคาปอปอถ้าเราไปต่อฝั่งสเปนนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ถ้าเราไปลองฝั่งอิตาลีราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่ง งจุดเก้าหก นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะก็น่าสนใจก็ตรงที่ทั้งสองทีมผลงานค่อนข้างจะสูสีกันแต่ว่าอิตาลีผลงานดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับช่วงหลังอิตาลีก็ถือว่าเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางนะแต่ก็จะมีเกมแพ้บ้างนะครับสำหรับอิตาลีส่วนสเปนก็ฟอร์มไม่นิ่งเหมือนกันนะครับมีเกมแพ้บ้างนะโดยเฉพาะเกมล่าสุดก็ไปแพ้กับสกอตแลนด์มา สองศูนย์ ทำให้มาตรฐานการเล่นของทั้งสองทีมก็ถือว่าแกว่งๆไปเหมือนกันตั้งแต่เสร็จสิ้นศึกฟุตบอลโลกมาและถ้าเทียบจากขุมกำลังของทั้งสองทีมผมมองว่าทั้งสองทีมขุมกำลังไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ฉะนั้นครับจากเรทราคาที่เปิดมาเป็นสเปนต่อที่ราคาปปผมมองว่าทั้งสองทีมสูสีกันแน่นอนและเกมนี้เตะกันที่สนามกลางที่ประเทศฮอลแลนด์นะผมมองว่าในเรื่องของสภาพสนามไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าวันนี้อิตาลีที่ฟอร์มช่วงหลังเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางซึ่งแน่นอนครับคู่นี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรคู่นี้ผมเล็งไปที่ทีมชาติอิตาลีคาดว่าวันนี้ครับเกมค่อนข้างจะอึดอัดเนื่องจากเป็นเกมรอบรองและผมมองว่าวันนี้อิตาลีน่าจะมายันได้นะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อัสซูรีอิตาลีจะมายันเสมอได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ครับทั้งสามคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและนอกเหนือจากทั้งสามคู่ในวันนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการรับทัศนะในคู่อื่นๆนะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามผมได้เลยนะที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ และทั้งสามคู่ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับญี่ปุ่นกับเอล ซัลวาดอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นญี่ปุ่นต่อที่ราคาสองลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ญี่ปุ่นคู่ที่สองครับอาร์เจนติน่ากับออสเตรเลียคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาร์เจนติน่าต่อที่ราคาสองลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อาร์เจนติน่าคู่ที่สามสเปนกับอิตาลีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสเปนต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่อิตาลี กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไป การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนก็ได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อชก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ